สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองชลจะพามา ทำเมนู น้ำพริกอีกแล้วครับพี่น้องหนีบ่มุมหนีบ่มุม กะเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ชอบเนาะ หนุ่มเมืองชลชอบเนาะ น้ำพริกกุ้ง ก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมต้มกุ้งสุกไปเลย พริกกะขั่วมาเรียบร้อยครับ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราจะพา มาตำน้ำพริกมื้อนี้นี่เป็นน้ำพริก แบบไหลใส่หยังแหน่ ไปติดตามกันเลยครับ มาตำพริกกันเลยพี่น้อง พริกกะ ขั่วใส่กันกับหอมเนาะครับเนาะ ขั่วพริกขั่วหอมมานำกันให้มันหอมๆครับ ต้องการความหอม ก็เลยใส่เป็นพริกสดเอ้ยพริกสุก ไอ้บางคนเขาก็ใส่พริกผงเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนชอบ <coughs> โอ้ <coughs> สมัคร แล้วแต่คนชอบครับความชอบไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คือกันแต่ว่าส่วนผมก็ สิมัก เนาะ ชอบไปทางพริกสุกมาคั่วเอาเนาะครับเนาะ คันแม่นอยู่ท้องนาบ้านเฮาก็จี่เอาครับ ปิ้งย่างเอาพริก ตอนนี้เฮาใส่แก๊สเฮาก็ได้คั่วเอาครับ ว่าเฮาบ่สามารถจะปิ้งได้ ก็เลยเอาผ่านกระทะเอาเนาะ คั่วผ่านกระทะเอาพี่น้องเอ้ย อ่ะพริกก็จะได้ สมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตแกะกุ้ง <coughs> มาใส่นะครับ แกะกุ้งสักพักก่อนเนาะครับเนาะ ส่วนกุ้งก็จะเป็นกุ้งขาวเนาะครับเนาะพี่น้องกุ้งขาวกุ้งทะเลครับ กุ้งขาวตัวใหญ่ๆนั่นล่ะบ่แม่นกุ้งแม่น้ำครับกุ้งขาว กุ้งทะเลครับ มื้อนี้เป็นเมนู กุ้งทะเล ผมก็ได้ ต้ม นะ กุ้งขาวมันก็ กาบมันน่ะมันจะนิ่มเนาะครับเนาะมันจะบ่แข็งคือกันกับกาบ กุ้งแม่น้ำมันก็จะต้มแล้วมันจะติดกับเนื้อมันแหน่นิดนึงแกะยากแหน่ครับ ใช้เวลาแหน่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้มันเสร็จก่อนครับ โอเคครับเอาแกะแล้วครับ ตามต่อเลยครับพี่น้อง เนื้อกุ้งมันก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะครับเนาะ เนื้อกุ้งดีแล้วครับ มาทำเป็นน้ำพริกนี่ดีครับเราจะเฮ็ดเป็นน้ำพริกแห้งก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องเอามา เป็นน้ำพริกเปียกก็ได้ครับ ตำแห้งครับ ตำแห้งเลยก็ได้ครับ <coughs> ใส่แป้งนัวไปนำจักหน่อยก่อนครับ ตำต่อครับ มันจึงสิได้เข้ากันนะครับนะ ก็สิได้ ตำแล้วก็สิเข้ากัน นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำซุปกันครับ ใส่จักหน่อยก่อนครับ เพราะว่าเรา บ่ ท่านต้องการน้ำซุปหลายนะ ชิมมันก่อนครับ จะเอาให้มัน นัวๆบ่ บ่อยากนัวปานใดครับ ใส่เกลือครับจักหน่อยครับ มันสิบ่ใส่น้ำปลานะครับ อ๋อต้มน้ำซุปน้ำปลาร้าไว้แล้ว เลือกความนัวนำเกลือนะครับ โอเคครับ ผักชีต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลย ซื้อมา10 บาทใส่เบิดพี่น้อง <laughs> เพื่อความหอมเนาะ <coughs> เอาไปตักกันเลยครับ โอเคครับ นี่นะ เต็มถ้วยเลยพี่น้องเลย เต็มถ้วยเลยพี่น้องโจโก้ ป่นกุ้งเผ็ดๆครับมัน มาเมนูที่สองครับพี่น้อง เมนูที่สองตัวนี้ เป็นลูกชายครับ เป็นผัดกะเพราเนาะ กะเพรา หมู ปลาหมึกนี่แหละ กะเพราทะเลก็ว่าแหละ โอเคครับ ลบสูตรด้วยใบกะเพรา ปิดแก๊สเลยนะครับ ว่าทุกอย่างสุกเลยครับ ทุกอย่างสุกครบหมด โอเค เอาไว้ให้ลูกชายครับ เพิ่น มาแต่โรงเรียนเพิ่นก็สิกิน โอ้โอเคเลย รสชาติได้ โอเคครับ ทางนี้ก็เรียบร้อย ก็สิได้เป็น ลวกกะหล่ำต้มหน่อไม้ ครับหมักดินฟ้า ผักกาดไก่เคียหรือผักกาดสอยเนาะครับเนาะมะเขือสองเหี่ยวเหี่ยวสองหน่วย แตงกวา ถั่วฝักยาวนี่แหละครับของกินกับพี่น้อง ก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ดินฟ้าก็หั่นเอาน้อยหนึ่งครับบ่ได้หั่นเอาเบิด ครับก็เป็นสองเมนูครับมีอีกเมนูหนึ่งก็ จะเอาไว้ให้ลูกชายเพิ่นมาแต่โรงเรียนเพิ่นมาก็พอดีให้เพิ่นมากินตัวนั้นครับเพิ่นสิกินน้ำพริกนำเราบ่เป็น เนาะครับเนาะเฮาก็ ผมก็มาจัดข้าวเหนียวตัวนี้ตัวนั้นเป็นเมนูข้าวเจ้ามื้อนี้จัดเมนูแพ็คคู่แต่ว่า บ่ได้มากินพร้อมกันครับแต่ว่าผมจะกินตัวนี้ก่อนมื้อนี้ ตัวนั้นเอาไว้ให้ลูกชายเนาะครับเนาะ อะจั่งใดก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับเด้อขอบคุณทุกซับทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ